จะเห็นหรือยัง เฮ้ยผีหัวโตมันเหยียบคนอยู่ในห้อง มันหันมา ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOOKKOOK Story วันนี้นะคะ เรากลับมากับการ react คลิปหลอน โอ้โห เสียงหมวกของพี่กุ๊กนี่เป็นเสียงกระดิ่งเรียกผีมากมาย เอ้ยไม่ใช่ วันนี้นะคะ เราจะมาเพิ่มความหลอนด้วยการดูคลิปผีนั่นเองนะคะ วันนี้คลิปผีของเราจะเป็นที่หัวข้อของผีคลี่แกล้งเหรอ ใช่ไหมเออมาดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย เฮ้ย เฮ้ย มันมีผี ผีปัวจองลอยอยู่ข้างบน เฮ้ยทุกคนระวัง คนนี้เขาไม่เห็นจริงๆหรอ เฮ้ย ระวังพี่ มันตกลงมาใส่หัวนะ เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลังผีก็อยู่ ข้างบนก็มี ข้างล่างก็มี เฮ้ย โอ้ย ช็อกตายแล้วมั้งน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นเรานี่คือไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดีนะคะ ระหว่างข้างบนที่เป็นผีสีขาวกับข้างล่างที่วิ่งตามที่เป็นผีชุดดำอ่ะโหน่ากลัวทั้งคู่เลยอ่ะ ถ้าเป็นเรานี่คือแกล้งตายเลยนะ โอเค คลิปต่อไป อะไรอ่ะ เฮ้ย คนนี้กำลังจะแกล้งแม่ เป็นผีด้วยกันแกล้งแม่อยู่ในห้องน้ำหรือห้องนอนนะคะ เฮ้ยแม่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 จะเห็นหรือยัง เฮ้ยถ้าทุกคนสังเกตว่าเกี้ย น่ากลัวมากๆเลยอ่ะเฮ้ยผีหัวโตมันเหยียบคนอยู่ในห้อง มันหันมา ตามันปอนเหมือนผีเด็กเลยอ่ะ น่ากลัว น่ากลัวมากเลยอ่ะ ทุกคนให้ทุกคนสังเกตนะ มันเหมือนเป็นผีฝาแฝดอ่ะ <laughs> ผีฝาแฝดก็มาแล้วหนึ่งอุ้ย ถ้าเราเจอนะคะ คือแบบช็อกอะช็อกมากๆเลยอะเพราะมันไม่ใช่แค่ธรรมดานะ ทั้งตัวใหญ่หัวโปน ตัวโตตัวหนัก แล้วก็หน้าตาขี้เหร่อะโอ้โห มาหมดเฮ้ยถ้าเจอแบบนี้นะคะ โอ้โห อยู่ไม่ได้แน่เลยบ้านหลังนี้นะเฮ้ยโอเค คลิปนี้เอาไปสิบกะโหลกเลย เมื่อกี้ลืมให้กะโหลก แต่ยอมรับว่าคลิปนี้สุดๆจริงๆ เอาไปเลยสิบกะโหลกนะคะ โอเค คลิปต่อไป เฮ้ย นี่มัน เครื่องเล่นเนาะหรือเครื่องปั๊มน้ำ ผู้หญิงคนนี้กำลังออกกำลังกายเอาไม่ใช่ ผีตัวนี้กำลังช่วยกันปั๊มน้ำนะคะอ๋อนี่เขาไม่ได้แกล้งนะคะนี่เขาเป็นผีที่ดีนะเออจะได้ช่วยให้หมู่บ้านนี้มีน้ำใช้เฮ้ใช่เหรอเออก็ควรจะใช่อะเนาะคลิปต่อไป เฮ้ย อะไรอะ อะไรอยู่บนนั้น มีผู้ชายคนนี้นี่มันเป็นบ้านบ้านร้างอะบ้านร้างบ้านเก่าอะ เฮ้ยอะไรลอยอีกอะ ไม้จะมาฟาดคนนี้ปะเนี่ย เฮ้ยมีคนปั่นจักรยานผ่านแต่เขาไม่เห็นอะไรหรอ เฮ้ยทุกคนมันหวาดเสียวนั่นพี่เพิ่งรู้เหรอพี่เพิ่งรู้ตัว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยมีอะไรอีกตรงวงสีแดง อะไรลอยขึ้นน่ะ เฮ้ยไม่นะ เฮ้ยตกลงมานั่น พี่รู้ตัวหรือยัง คนที่เฝ้าบ้านนี่เขาแบบความรู้สึกช้ามากทุกคนเฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างบนตรงวงสีแดง เฮ้ย มันโผล่มาแล้ว ทุกคน ตัวจริงเสียงจริงมันอยู่ข้างบนน่ะแสดงว่ามันควบคุมพลังงาน มันสามารถควบคุมพลังงานได้อะผีตัวนี้นะคะเป็นผีเจ้าของบ้านแน่นอนอะอันนี้คล้ายๆคลิปเมื่อกี้เลย เอ้ย ตายเฮ้ยตัวอะไรอะ มันเหมือนมีผีอะโยนผีบัวจงลงมาโดนใส่คนข้างล่างแล้วคนข้างล่างก็สลบไปเลยอะเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะทุกคนอันนี้มันคือ คือผีตั้งใจจะไม่ใช่แกล้งธรรมดาแกล้งแรงแบบนี้นะคะมีสิทธิ์ตายได้เลยนะผีนี่จะบาปมากๆเลยนะคะ คือไม่ไม่สนับสนุนให้ผีแกล้งคนรุนแรงแบบนี้นะคะเพราะคนอาจจะตายได้ง่ายๆเลยคลิปนี้เอาไป แปดจุดห้า กะโหลกเลยนะคะเอาความหลอนมาเต็มคลิปต่อไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนั่นไงมันเป็นพลังงานจริงๆทุกคน มันมีอะไรที่มัน เก้าอี้เก้าอี้ทุกคนดูนั่นไงเก้าอี้คว่ำอืม แกล้งคนทำไมต้องแกล้งแบบนี้ด้วยล่ะมีอะไรตรงวงสีแดงไหม ลูกศรดูตรงลูกศรนะทุกคน คนนี้ไปเอาเก้าอี้มาคืนเรียบร้อยคืนมาเรียบร้อยเอา ตรงนี้มันเหมือนเป็นสุสานเหรอเขามาเฝ้าสุสานน่ะ เฮ้ย ถ้าเจอแบบนี้คือแนะนำให้กลับบ้านเตอะเฮ้ยตอนนี้เขานอนนะคะนี่เขานอนเอา นั่นไง เก้าอี้คว่ำอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยวงสีแดงมันเหมือนมีมีคนใส่ชุดขาวมีผีมีผีแล้วข้างบนไม้ตกเอ้ย วิ่งดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะไม้อะ เฮ้ยมันไม่ธรรมดาเลยนะแสดงว่าผีที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยจะต้องเป็นผีที่มีพลังงานเยอะมากๆทุกคนไม่งั้นไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้อะใช่ไหม คลิปนี้ไป แปดจุดห้า กะโหลกแล้วกันถ้าในความคิดเรานะคะถ้าเราเจออะไรลอยได้แบบนี้คือเราต้องหนีแล้วอะถ้าไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์หรือพ่อมดเนี่ยก็คือต้องเป็นผีแน่นอนเลยนะคะโอ้ยคลิปต่อไป นี่ไงหมา หมาน่ารักมากแต่หมามีเงาอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าหมาจะมีพลังงานบางอย่างที่เห็นนั่นไงเงาสีดำ ใช่ไหม อืมใช่เพราะว่าหมาจะเป็น สัตว์ที่มีประสาทสัมผัสที่ไวกว่าคนนะทุกคน เออ เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะแสดงว่าถ้าบ้านใครเลี้ยงหมานะคะแล้วมีผีแล้วหมาหอนหรือว่าหมามองไปตรงที่ที่ไม่มีคนเนี่ยตรงนั้นอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะเฮ้ยหลอนอ่ะคลิปนี้ไปเจ็ดกะโหลกแล้วกันนะ โอเคต่อไป ยังไงหมาเห็นบางอย่างอีกแล้วหมาตัวสีน้ำตาลนี้มันมองขึ้นไปข้างบนตรงในในห้องเหรอ มันเจออะไรอ่ะ มันเหมือนจะฟ้องเจ้านายว่าแบบเอ้ยมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในห้องนี้นะ อืมหมามีเซนส์นะทุกคนเฮ้ยนั่นนั่นนั่น เอาแล้วเอาแล้วเห่าด้วย แต่สั่นหางแฮะเฮ้ยทั้งเห่าทั้งสั่นหางมันอาจจะเป็นถ้าเราคิดอีกแง่หนึ่งนะคะมันอาจจะเป็น เจ้าของเขาแกล้งอยู่ข้างหลังไงเอออาจจะเป็นไปได้นะคะอืมโอเคคลิปต่อไปเฮ้ยตัวอะไรอะ นี่มันมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนบุกโลก จะเอาช็อกโกแลตให้มนุษย์ต่างดาวกินได้ยังไง ตายแล้วมั้งเฮ้ยกระพริบตา เฮ้ยมนุษย์ต่างดาวกินช็อกโกแลตเหรอนี่มันคืออาหารของคนนะ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ มนุษย์ต่างดาวมันเหมือนอีผีหัวโตในคลิปแรกๆที่เราดูเลยอะเออ เฮ้ยถ้าคลิปนี้นะคะมันเป็นเรื่องจริงนะคะเอาไปแค่ห้ากะโหลกก็พอมันไม่น่ากลัวนะแต่สงสารเขาอะเพราะเขาเหมือนจะป่วยเลยเนาะเพราะว่าบรรยากาศโลกเรากับบรรยากาศของ ต่างดาวเนี่ยโลกของเขาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะคะเขาอาจจะป่วยก็ได้นะน่าสงสารมากๆอะอืมทุกคนคะทุกคนคิดว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือเปล่าช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะงั้นวันนี้นะคะพี่กุ๊กกุ๊กก็ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องใหม่พี่กุ๊กด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย